แบบอย่างพีทอย่างเงี้ยค่ะสำหรับพลอยอ่ะพีทเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็พีทเป็นเพื่อนที่ดีมากๆแต่สำหรับพลอย โทษนะพีทเป็นแฟนที่ไม่ดีสำหรับพลอยอ่ะเฉยๆมันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่ได้คลิกกับเราในเรื่อง relationship แต่ว่า
ค่ะ
relationship ของ friendship อะค่ะ
อืม
ดีเพราะว่ามันเป็นคนที่ supportive แล้วก็มีอะไรมันช่วยเต็มที่เลยสำหรับพลอยพีทน่ารักแล้วก็เป็นเพื่อนได้
บางคนทำไม่ได้ซึ่งไม่ได้แปลว่าต้องทำให้ได้นะไม่ได้ก็คือไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ก็ไม่ได้
แต่ว่าแบบตอนที่เราจะ switch mode ว่าแบบจากบางคนแบบอาจากเพื่อนกลายเป็นแฟนเนี่ยเป็นไปได้แต่พอจากแฟนมันกลับมาเป็นเพื่อนอีกทีนึงบางทีมันยากแล้วโดยเฉพาะถ้าจบกันด้วยการแบบ
นอกใจหรือ whatever ใช่ไหมคะ
บางทีมันเห็นหน้าแล้วมันยังแบบ เราคุยกับตัวเองจบยังไงอะ
ช่วงแรกๆเจอก็ยังจะแบบหมึบหมับอยู่อยากจะต่อยหน้าอยู่ค่ะแต่ว่า
อืม
มันใช้เวลาค่ะแล้วมันจะดีขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเอาเขาคืนมาอยู่แล้วรู้สึกว่าเราอยู่ห่างๆแบบเนี้ย status แบบเนี้ยดี
อืม
เพราะว่ามันคอย supportive อยู่
ทำงานกับแฟนเก่ากลายเป็นว่าคนที่อึดอัดที่สุดกลับกลายเป็นพี่โอ๊ตของหนู
พี่จริงๆพี่โอ๊ตช่วงแรกอึดอัดค่ะแต่ว่าหลังๆมันเริ่มแซวแล้วค่ะมันสนุกปากมันแล้วค่ะมันก็เลยพูดคำหนึ่งมาที่พลอยจำได้เลยว่าแบบเราควรจะอยู่ด้วยกันนะเพื่อนเงินมันก็ยังมีอยู่นะ
อืม
มันก็ยังทำได้อยู่นะ อย่างเงี้ยพลอยก็ค่อยๆปรับค่อยๆจูนแล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะ
อืม
อืม
จนตอนหลังเราก็เป็น
ใช่
feel แบบด่ากับไอพิษได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยดีขึ้นค่ะ
อืมอืม ค่ะทุกเรื่องใช้เวลาจริงๆนะโดยเฉพาะการที่จะเปลี่ยนเพื่อนเป็นแฟนหรือแม้กระทั่งการจะเปลี่ยนแฟนเป็นเพื่อนน่ะทุกอย่างใช้เวลาหมดทำไมเวลาที่มีภาพของการมองเข้ามาจะรู้สึกว่าน้องพลอยเองจะไม่ค่อยห่างหายจากการมีแฟน
ใช้เวลาค่ะ ใช่
จะมีความรักอยู่เรื่อย
ดูเหมือนจะเป็นคนเลยนะคะ
ๆไม่ใช่
ไม่
โอเค
ค่ะเป็นคนที่อุดมไปด้วยความ
ฮอตฮอตฮอต
ค่ะโอเค
ฮอต
ฮอตฮอตฮอตจริงไหม
อุดมไปด้วยความรัก อืม
ว่าเรา ไม่ค่อยโสด
ก็อาจจะใช่นะคะไม่ค่อยโสด
นั่นหมายความว่าหนูหลังจากที่ความรักครั้งหนึ่งจบไปหนูจะเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างไว
ไม่รู้เหมือนกันว่าไวหรือไม่ไวแต่ว่า มันก็จะมีคนเข้ามาคุย
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราใจง่ายหรือว่าเราอะไรแต่ว่าพอมันคุยแล้วมันใช่แต่คนไหนที่มันไม่ใช่หนูก็ตัดนะคะ
อืมค่ะ
อาจจะเป็นคนชัดเจนด้วยค่ะว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร
ค่ะค่ะแต่
แต่สิ่งหนึ่งที่หนูชอบอย่างชัดเจนเลยคือชอบแฟนเด็ก
<laughs> หนูอันนี้หนูไม่รู้อันนี้หนูไม่แน่ใจจริงๆมันไม่ได้เป็นสเปคค่ะแต่ว่ามันจะมาแบบนั้นเอง
เอาจริงเหรอ ไม่ได้เป็นสเปค อ๋อเหรอแฟนคนปัจจุบันของเราเด็ก
เออ
ก็เด็กกว่า
กว่า
กี่ปีอะลูกห่างกันกี่
9 ปีค่ะ
9 ปี
ตอนที่เริ่มต้นคิดว่าจะคบเนี่ยรู้ไหมว่า9ปีหรือไม่ได้ถามเรื่องอายุก่อน
ไม่ได้ถามเรื่องอายุก่อนค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าจะ9ปีด้วยสำหรับหนูคิดว่าเขาโตกว่าอายุเขาเพราะว่าการพูดการจาหรือว่าความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโตเขาเป็นพี่คนโตในครอบครัวเขาที่มีแบบพี่น้องแบบ
อืม อืม
3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้ว attitude ของพี่คนโตอ่ะมันจะมีความแบบจัดแจงอะไรบางอย่างแล้วก็แบบเป็นคนเป๊ะอะไรบางอย่างแล้วเราชอบคนที่มันน่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
อืม
เพื่อจัดการเราบ้าง <laughs> เราโซนเกิดกลับมาก่อนอะไรเงี้ย